ระบบ Inventory Control ไอ ซี Data Entry หน้าต่างใบขอเบิก การบันทึกข้อมูลที่หน้าต่างใบขอเบิก มีวิธีการบันทึกข้อมูลดังต่อไปนี้ ที่ช่องรายการเอกสาร สามารถคลิกลูกศรลงมาเพื่อเลือกรายการขอเบิกนะคะว่าต้องการที่จะขอเบิกไปเพื่ออะไรนะคะ ยกตัวอย่างเช่น ขอเบิกใช้ ขอเบิกผลิตนะคะ จากนั้นก็ทำการเลือกรายการเอกสารขึ้นมาค่ะ ที่ช่องเลขที่เอกสารสามารถคลิกที่รูปคนวิ่ง เพื่อให้ระบบ Running เลขที่เอกสารให้อัตโนมัติ จากนั้นในช่องวันที่เอกสารระบบจะแสดงวันที่เอกสารให้อัตโนมัติตามวันที่ปัจจุบัน ที่ช่องหมายเหตุ สามารถระบุรายละเอียดของการขอเบิก เพื่อชี้แจงรายละเอียดในเอกสารได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะ ในช่องรหัสแผนกรหัสจ็อบ จะมีไว้เพื่อให้กรอง report หรือต้องการที่จะแสดงรายงานแยกตามแผนกและจ็อบ ยกตัวอย่างเช่น รายงานใบขอเบิก หากต้องการเลือกดูทั้งเดือนว่าในหนึ่งเดือนนั้นมีการขอเบิกสำหรับแผนกบัญชีทั้งหมดเท่าไหร่ แผนกการตลาดทั้งหมดเท่าไหร่นะคะ ก็จะมีรายงานรองรับค่ะ ในส่วนของรหัสผู้บันทึกนะคะ ระบบสามารถเลือกได้ว่าใครเป็นผู้บันทึกข้อมูลนะคะ แล้วก็รหัสผู้ขอเบิกสามารถคลิกเลือกลงมานะคะ ว่าใครเป็นผู้ขอเบิกค่ะ จากนั้นนะคะที่ช่องรหัสสินค้า สามารถคลิกลูกศรลงมาเพื่อเลือกรายการสินค้าที่ต้องการขอเบิกค่ะ ในส่วนที่เป็นชื่อสินค้าหน่วยนับ ระบบจะแสดงขึ้นมาให้อัตโนมัตินะคะ คลังที่เก็บ กรณีที่เราต้องการระบุ เราสามารถระบุคลังที่เก็บลงไปได้ แต่หากเราไม่ทราบนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องระบุก็ได้ค่ะ เนื่องจากการขอเบิกนั้นยังไม่ได้มีผลกับสต็อกนะคะ ยกตัวอย่างกรณีนี้นะคะ จะใส่คลังและที่เก็บลงไปด้วยค่ะ เพื่อให้เห็นเป็นตัวอย่างที่ชัดเจนขึ้นนะคะ ถัดมานะคะในส่วนของช่องจำนวนค่ะ เราสามารถระบุจำนวนที่จะทำการขอเบิกลงไปนะคะ และก็สามารถแสดงหมายเหตุได้รายแถวด้วยนะคะ ต่อมานะคะที่แท็บ Description สามารถระบุรายละเอียดเพิ่มเติมเอาไว้แสดงในแบบฟอร์มได้ค่ะ เมื่อบันทึกข้อมูลเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็สามารถบันทึกที่ปุ่ม Save ค่ะ หลังจากที่บันทึกข้อมูลเสร็จแล้วนะคะ สามารถกดปุ่มไฟล์ขึ้นมาเพื่อตรวจสอบข้อมูลได้เลยค่ะ และก็สามารถกด Print เพื่อทำการ Print แบบฟอร์มใบขอเบิกนะคะ ตัวอย่างฟอร์มของใบขอเบิกค่ะ